Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a
เดี๋ยวของเข้าตัวมันดราม่าอะไรกันดราม่าของไทยหรือว่าของต่างประเทศ และด่านักแข่งคืออะไรวะ มันมีคนด่านักแข่งด้วยเหรอ
Okay, Jex, battle set.
ตันเปิดมาครับ แล้วก็เดดช็อตแป๊บเปิดผ่านไปตีนั่นฝั่งโนวันโนวันครับโดนหรือเปล่าเรียบร้อยครับสูสีดูดีกันไหม สวีเดนสตรอง จัดการโนวันส่วน ดี เอ็ม จัดการเรสเปคครับผมสวีเดนได้ first blood แล้ว ดี เอ็ม ได้ kill คืนกลับมา เกมนี้ผมว่า สามสิบเจ็ดนาทีคงมีให้เห็นนะแต่ทีมไหนชนะผมก็ยังคงฟันธงไปที่ PARIVISION นะ ประมาณว่าเล่นอย่างนี้อย่ามาแข่งเลยอ๋อเหรอโอ้โหโคตรลั่นเลยนะอันเนี้ย อันนี้คือโหดจัดเลย สกีมเปิดมา ใส่ต่อครับซัดไปใส่นั่นฝั่งโนวันโนวันนะดึงถอยไปฮะ ด้านของฝั่งคริสตัลบทครับตัวของแซนคิง แตกครับ
If you're looking for Radiant's bottom tower.
เปิดมาครับลงต่อครับ ด้านโดของฝั่งสติกกี้ครับ ล็อกเก็ตบาลาซัดไปครับ คริสตัลครับผมจัดการคลาวครับแตกพ่ายผม แมนซูปนั้นเขาเป็นแชมป์ แล็กนาล็อกแล้วเขาดึงดาบเอ็กคาลิเบิลแล้ว ช่วยทุยองโล่ทีไอเขาไม่ชูแล้วเขาชูดาบเอ็กคาลิเบิล ด่านนี้ครับโนวันครับโดนเดดช็อตมา อี เอ็ม พี ครับใส่ลงอีกครั้งครับทางนั้นฝั่งโนวันแตกครับโดนแก๊งมาจากตัวของวันวินหน่อยนะเจ้าภาพสติกกี้ครับบอมแตะลงไปต่ออีกทีครับใส่นั่นสวีเดนสตอร์ครับแล้วก็แบลซอฟลงมาสวีเดนตายครับเรียบร้อย คริสตัลกับ ดี เอ็ม ครับ ไหลมาเอ้า
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
อ๋อไป เก็บรูเลเวลครับ
Radiant's top tower?
ได้หรือเปล่าไม่ได้ด้วยฮะ เป็นเดินคลาวตัดกันไปครับ
Nature attendant.
เนเจอร์แอนเทนดันครับลงต่อเฮีย วางเดอะคอลลิ่งครับ ดาโตของฝั่งเลสเปกจัดการในคลาสครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ตอนนี้ บี แซด stream ทางไหนครับ YouTube ครับผม
Hmm, stand for Radiant.
นี่มึงตัว ปั่นอีกแล้วนะ อีน้องสุรางคนางเนี่ยมึงตัวปลอมนะกูรู้นะ เมื่อกี้มึงถามเรื่องอ่างมึงถามเรื่อง บี แซด ต่อเนี่ยมึงเอาไปเลยคุกอัสคาบัน อยากคุยมึงต้องเปิดหน้าตัวจริงมา โดดออกไปครับ ทางด้านนี้ครับใส่ต่ออีกทีครับ เปิดมาครับแล้วก็ killing spree ครับแบลซอฟเปิดมาย้ำต่อหน้าโดของนายคลาสครับซัดเทิร์นเลสเปกแตกไปฮะ คริสตัลครับผมเมื่อกี้ก็ไถครับตัวของฝั่งเนี้ยคลาวตายก็ solo kill ครับคริสตัล ขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อห้าครับตอนนี้ดูเดือดครับ เปิดมาครับ
Radiant are scanning for enemies.
เดินเข้าใส่หน้าโดของฝั่ง นี้ โดเปิดครับลงต่อครับ อีกไหนวางครับวางเดอะคอลลิ่งครับผม ต้านตัวของฝั่งดูคลิตแตกครับเรียบร้อย เออโดปาดมาฮะ ลงสติ๊กกี้บอมลงไว้ซิเวนสตอร์ครับแตกครับเจอนาโนวันโคสแนปครับแปะรัวๆ วางมาต่อครับคอดาวปาดผ่านไปครับ กรีดซัดก็มาใส่ได้ดูคริสดูคริสซอยครับ ตันเปิดมาแล้วก็สควอตมันเอ็กสครีมไปใส่ด้านคุณดูคลิตเรียบร้อยฮะ ดูคลิตดูคริม จากนี่ฮีโร่โดต้าครับฮีโร่วอลคราฟหนึ่ง วอลคราฟสาม ดูคลิตครับจัดการซีเวนสตองไปเรียบร้อยมากับอินโวเกอร์แล้วแล้วก็โกสวอล์ขึ้นบนต่อฮะ สแกนวงแดงขึ้นครับแล้ว ก็
Dire's top tower is under attack.
จะปิงบอกหรือเปล่าโกสวอล์กทะลุมาตรงนี้สเวนวาร์ปกลับไปแล้วส่วนทางด้านฝั่งเอนชันเดดครับก็เป็นวอร์ดมนุษย์ไป บริจาคร่างกายสกีเวอร์กระชากครับ ยิงซัดเอนชันเลสเปกแตก ตรงนี้มาฟาร์มคีฟครับสควอตวันเอ็ก อาร์ พี ครับรวมมาเลยฮะ ยืนยิ้มอยู่เจอเดดช็อตไป อาร์ พี ของเหงาพี่ดีเอ็มคอดาวมาเจอสวนด้วยทางด้านฝั่งเนี่ยฮะสครีมออฟเพนโซนิกเวฟ เรียบร้อยไปเลยครับ สะดุ้งอะไรทีเดียวฮะเจอซ้อนในซ้อนอีกทีเข้าทวินเกต ทันหรือไม่ทันอยู่ครับเดดช็อตนะเกี่ยวมาไม่ถึง อัดเข้ากลางแล้วฮะ โอ้ ระเบิดครับผมกระจุยครับตรงนี้ ตันเสียเปิดมาชาโดว์สไตร์ครับทอร์นาโดปาดมาครับหยุดหยุดไว้หรือเปล่าสกอตวันเอสจัดการดูคาริสครับผมเรียบร้อยฮะ เอ่อไม่มีปัญหาเรื่องวีซ่าด้วยผมอาจจะคิดว่าเขาน่าจะคัดในช่วงของปลายปีหรือเปล่าฮะ แล้วก็จบพักปีใหม่มาจนถึงฟิชเชอร์แล้ว อาร์ พี ร่วมมาครับแล้วก็ชากมาต่อฮะ กระชากเสร็จระเบิดในคลาสนะผมฮะทีเด็ดจัดๆเลย
Radiant are scanning for enemies.
ก็ร่วงกันไปฮะ เดินไหลมาครับ Respect
Healing power.
ฮิวลิงมาต่อเดินใส่ครับเผื่อได้ detect ระเบิดหน่วยเก็บกู้ระเบิด อี โอ ดี ครับเนี่ย แบลซอมหนีไปครับพยายามจะวิ่งก็ใส่ระเบิดตัวเองหรือเปล่าไม่พ้นครับนายคลาสแตกครับเจอสควอตจัดการ นี่ครับตัวของนี้ ก็เลย buff Empower ได้อร่อยอยู่ฮะอุ้ยนายคลาสตายอีกแล้วครับตรงไหน พยายามจะเซตระเบิดในจุดต่างๆครับเผื่อให้แม็กนัทกระชากครับแต่ก็ ไม่ไหวอยู่ดี กรุ๊ปกันด้านบนครับน่าจะทำการจัดการซีเรียสตองหรือเปล่าครับถอยกลับครับ ดันดันคลิปไปหน่อยฮะทางด้านฝั่งคริสตัล อีพิกเซนเตอร์ครับ ง้างงัดเลยหรือเปล่าครับเข้ามา อี พี โคสแนปแบลซอฟไปครับ ก็โดนอยู่ฮะแล้วก็เปิดแซนสตอร์มมาสเวนกอสเตนพัดพัดโบกไปไปโดนนายคลาสด้วยครับ เหยียบระเบิดกันนิดหน่อยมังกุชิถอยมาก่อนครับเดดช็อตครับจิ้มจิ้มกันไป ด้านตัวของคริสตัลก็ใช้ บี เค บี ไปแล้วคริสตัลหักวอร์ดออกครับ ส่วนสเวนก็ บี เค บี เข้านะเมื่อกี้ แปะเบาๆทอร์นาโดมา อี เอ็ม พี ครับ ซัดลงเน้นๆวางเดอะคอลลิ่งไปสไลด์ขึ้นครับ high ground แล้วครับไม่ให้ฝั่งวันวินได้ตามซันสไตล์มา Shockwave เปิดไปครับ Shockwave ไปกับ ง้างมาจะอีพิกเซนเตอร์ครับทางนั้นคลาว ก็ฮิวมาแล้วก็ถอยก่อนครับเลสเปคครับ จะตายหรือเปล่าโดน Ignite เผานานจัดครับ Epicenter เปิดมาหรือเปล่าซัดไจโรคอปเตอร์ไจโรคอปเตอร์ บี เค บี เด้งสู้ได้นะไม่ต้องใช้เลยครับแล้วคอดาวสวนมาต่อสเวนเกิดกอสเตนไปครับ อาร์ พี จับรวบสวยแบบนี้ใส่ระเบิด ใส่ระเบิดยัดไส้ไปกด บี เค บี ซัดต่อครับวัดนายคาร์ดเปล่าอันตีกรีดก็มาสวยงามครับแต่ถึงหน้าตัวของฟางโกชิก็ตายครับสควอตวันเอ็กจัดการดูคริสไปเรียบร้อยฮะกับนายคลาส Shockwave ปาดมา missile ไล่ตามอยู่กันที่เลสเปก เลสเปกไงต่อครับต้องใจโลคอปเตอร์ใช้ Rocket Barrage เข้าไปครับ double kill ในฝั่งคริสตัลฮะ เอจิโซเมทัล เดดช็อตซัดไปครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านคริสตัล บับบับมาฮะตัวของไฟชิลทอร์นาโดปาดไปลงต่อที่ด้านเอชาเทครับ อีกไหนมาครับ Rocket Barrage ซัดไปใส่ด้านเลสเปกเลสเปกเรียบร้อยฮะ monster kill ครับคริสตัล ออฟเซอร์วอร์เซนที่ครับ ลงมาดีเอ็มหักวอร์ดไปไม่ทันครับโดนเสียบเปิดก่อนแล้ว เจ ซี ซี ทั้งฝั่ง อาร์ พี ไปเลยแล้วก็สกิเวอร์หนีมาแต่ใจโลคอปเตอร์อยู่ศูนย์กลางครับผมหลุด position ไปเสียจิโซมีมอทอ เล่นจังหวะสองหรือไม่ก็ควีนก็กรีดไปแล้วครับส่วนใจโลว่างครับ บี เค บี รีแอคเด้งมา อี พี เซนเตอร์ซันหรือเปล่าใจโลจี้ก็ไปที่มากุชิก่อนทางด้านพี่คริสครับพี่คริสปล่อยให้เพื่อนครับเก็บในแนวหลังพี่คริสค้ำแนวหน้าครับค้ำยับสาดกระสุนมารัวๆครับมากุชิต้องถอยส่วนนั่นสเวนสตอร์ก็ถอยเหมือนกันครับด้านเลสเปกครับยังไงต่อ ดี เอ็ม ครับกระชากว่าวไปไม่โดนครับเลสเปกแต่เลสเปกก็ตายอยู่ดีครับเจอโนวันไปเป็น double kill Dominating แน่นอนว่าทางด้านทีมพาริวิชั่นนี่เสียแค่เอจิตก็คุ้มเลยฮะใน fight นี้ ทันหรือเปล่าเนี่ยยังไม่มีคีแล้ว ต้องออกของกันมาก่อนนายคลาก็น่าจะโดนครับ วางทุกอย่าง stun ยัดไปครับ blink ทันไหมโอ้โห blink ไม่ทันครับ damage ติ๊กมาพอดี ซันไตเช็คไปเจอควีนควีนรีแอคครับ อาร์ พี สิครับ บทย้ำลงละลายครับ ตัดสินใจไวจัดแล้ว อาร์ พี ครับพี่ดีเอ็ม stun เสียบเปิดไปโอเกอร์บอกรับได้ทุกอย่างครับเลือดเยอะหน่อยฮะเลือดสองพันสอง เจาะ tower แล้ว โคสแนปเปิดมาใส่ซิเวนซอร์ครับรอบนี้ หน่วงหน่วงนิดนึงกด ulti ครับหลบ physical damage แล้วพิสเวล อีพิกเซนเตอร์เปิดเข้ามาหรือเปล่าเอ่ยครับอีพิกเซนเตอร์ไม่ง้างมาครับมาแบบเพียวๆง้างอีพิกเซนเตอร์ได้อยู่ครับแต่ว่าตายคาอีพิกเลยฮะ ด่านนี้ก็ตี barrack แตกไปครับ จะจบภายในสามสิบนาทีไม่ถึงสี่สิบนาทีแล้วครับเนี่ย Shockwave ดึงไปกาวแล้วสกิลกระชากย้ำลงต่อก็ double kill นั่นฝากโนวันไปเลยฮะ มังกุชิเข้ามาเหยียบไอวอลเดินไม่ออกเจออีกไนท์ต่อด้วยครับ อี เอ็ม พี ต้อง บี เค บี ล้างทิ้งไปเลยครับ แล้วก็สเตนกำลังจะหมด บี เค บี ก็ไม่มีฮะ ไดโลคอปเตอร์มีสตานิกอยู่นะครับ กำลังอัปเกรดเป็นทางด้านฝั่งขี้ใหญ่หรือเปล่าต้องเอาเคอเรียไปซื้อซะหน่อยฮะของเงินพอนะครับ ออินได้เลยครับพี่ชายใหญ่ คริสตัลครับตี barrack แตกครับ stun เสียเปิดมาแล้วก็ บี เค บี ยัด ulti กีก็มาใส่นั่นฝั่งโนวัน ไหลออกมา stun ไปครับทางด้านมัลติคลาสครับเรียบร้อยครับ ดี เอ็ม จากการเรสเปคครับด้านตัวของฝั่งคริสตัลว่าไงบทสกิเวอร์ก็ชากมาครับ ดี เอ็ม ถอยออกมาก่อนครับคริสตัลค้ำไปแล้วครับยิงซัดนั่นซีเวนสตอร์ครับ คริสตัลนี่เอาจัดเอาจริงเลยฮะโดนเอนชานสโลนิดนึงด้านหลังนี้ว่าไงครับแบลซอฟใส่เข้าไปแล้วทอร์นาโดมา อี เอ็ม พี ยัดลงต่อหรือเปล่าไม่รอดกับสควอต วัน เอ็กซ์ No one Monster Kill mega creep ไปเป็นที่เรียบร้อยครับพาริวิชั่น สามสิบสามนาที mega creep นึกว่าวันวินจะสู้ได้สู้ยากครับผมถ้ากลางเกมนี่ตัวเปิดมาดีฮะอินวอเกอร์แล้วก็ฝั่งตัวแมกนัท
Jax thinks Radiant's bottom tower's
เราอาจจะงงๆ timing นิดนึงครับเพราะตัวมันหิวเลเวลเยอะด้านฝั่งไอ้ตัวเท็กชี่อะไรเงี้ย อินวอเกอร์ ใจโรลูดมาต่อครับ มี อาร์ พี ซะด้วยนะเนี่ยพี่หนุ่ม พี ดี เอ็ม คนนี้ อีพิกเซนเตอร์ก็ซัดไปครับตายครับโนวันนะ แล้วก็ซื้อเกิดมาโนวันครับมาสนุกกันซะหน่อยครับ Shockwave ดึงสองแล้วก็ละลายหมดครับคริสตัลครับยิงขี้ใหญ่โบกแตกไปเลยฮะ จี จี คอครับเป็นนักดูของฝั่งพาริวิชั่นชนะไปในเกมแรกครับ โอ้กูบีนี่คือ หนักข้อแล้วเนี่ย นำเจ้าภาพวันวินไปก่อนแล้วหนึ่งศูนย์ครับ เฮ้ยพาริวิชั่นนี่ ทำเจ้าภาพตกรอบเนี่ยไม่ดีนะบอกไว้ก่อนเจ้าภาพอุตส่าห์จัดแข่งให้ ต้องหลายล้าน
It all depends on the people and their feelings, right?
ดูมเอาไปหยุดที่มอจอแรกๆหลักๆเลยครับ
Burnt out, too much working on the other side, trying to be other guys, but never let it slide.
แซนมิดหรือเปล่า
Turns out I'm a demon in disguise.
แซนมิดผม ฮีโร่ดูดีนะวันวินเนี่ย
Seen it in my eyes, not a lot to say, but got a lot.
Now the battle begins. Jax has been waiting all day for this.
Stings, don't it? Oh, that's lovely.
First blood fell.
เปิดบัตรมาครับโนวันจัดการสกอตวันเองแล้ว
On behalf of storms everywhere.
กินข้าวเสร็จแล้ว ดูร้านกับข้าวมันเอาถุงน้ำปลามาให้ คุณดู เนี่ยนี่มือผมใหญ่มากนะ แม่ง กูไม่กล้าแกะเลย
Dire's middle tower is having a bad day.
บอลลิงเปิดครับ บุกมาผม แบลดออฟซัดเข้าไปครับทางด้านตัวของฝั่งโนวันครับจัดการเลสเปกกันเรียบร้อยครับ แล้วก็เดินมั่วด้วยตอนนี้กลายเป็นเป็น stack creep เฉยเลยทางด้านวันวิน เผลอๆจบเกมในก่อนสามสิบนาทีด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ตอนแรกบอกว่าไม่เกินสี่สิบน่าจะไม่เกินสามสิบหรือเปล่าสควอตวันเอ็กครับโดนหมูเด้งเข้าไปฮะ โคตรชอบเลย ยีเน็ตอ b บิลิตี้หมูเด้งเนี่ย
You have
เปิดมาครับวอเทคดึงต่อครับ จับหุบลงอีกทีฮะ ด้านตัวของครับยังไงดีเลสเปกเรียบร้อยครับไม่รอดนะสี่ศูนย์ ทิปเปอร์เชนมาครับเจอหมูเด้งต่ออีกรอบเอาโดนกิมหนีไปเลยฮะไปไหนแล้วเนี่ยกลับที่เดิมครับผม โอ้โห ไปแช่ออนเซ็นน้ำเขียว เสียบไปแล้วง้าง Epic Scepter ครับโนวันกัดฟันว้าวแล้วครับฝั่งนี้ก็ยั้ง Epic Scepter ไว้ไม่ได้จ่าย ด้านตัวเขาดูคลิตครับเรียบร้อยเหมือนกันฮะ เด้งคล้ายๆบัตรซีเกอร์เหรอครับไม่มันก็ผลักออกปกติแหละเหมือน Force Staff น่ะ
Dire's top tower has some radiant.
อารมณ์ประมาณว่าถ้าโดน damage สองร้อยห้าสิบมันก็คือจะ Force Staff ไปครับประมาณนั้น Force Staff ผลักออ กรอบตัว
Dire's top tower is about to fall. Just
มันเป็น skill ติดตัวของนั่นใน Disruptor
Dire
บอลนิ่งมาหัว มาจากหน้าบ้านเอ้ยมาจากป้อมสอง หุบไว้ครับผมไปรับระเบิดคืนเอ้าทีมย้อนหนีอีกโอ้โหตายครับสควอตวันเอกโอแสบจัดเลยดูคลิต โอ้ดูคลิตมันเล่นดียังวะ โคตรเอาอ่ะ
Enjoy working with you, Storm.
แต่แบบนั่นแหละจังหวะมันต้องช่วยจริงๆมันก็ต้องช่วยอ่ะโอ้โหโดนดูมอีกตาจะบอด โดนดูมโดนครีมครับหีป่าก็ damage เบาเหลือเกินฮะสติ๊กกี้บอมไปครับเรียบร้อยไม่รอดครับผม
Tower has some radiant
เดินเกมแบบปีศาจร้ายปีศาจร้ายกว่าเกมที่แล้วด้วยซ้ำครับเกมที่แล้วยังแลกกันมันๆอยู่ สี่เค ครับผมสิบนาทีเงินนำอยู่ สี่เค ครับตาจะบอด บอลนิ่งเปิดครับ ปั๊มไปหายแล้วครับเรียบร้อย mega kill ครับ
Tower has some radiant.
ของทางด้านฝั่งโนวัน โนวันได้ค่ารัวนี่คือ stack รีมานา สองจุดเจ็ด ครับตอนนี้
Dire structures are for Dire are scanning.
บอลนิ่งเปิดมาครับ วอเทคลงไว้ ด้านนี้ครับเฟมิงลาโซ่อิมย้อนนิดนึง ปั๊มลงต่อเรียบร้อยครับโนวัน จัดการนั่นสวีเดนสตอร์ครับ
Dire's top tower is under.
บ้านกะเพราเขาตะเกียบพอ รู้อยู่
If you're looking for Radiant's bottom tower,
อินฟอร์เบดเคาะไปครับใส่ต่ออีกทีทางด้านฝั่งตัวของเลสเปกเรียบร้อยครับ ตีกองออกมาครับเฟมิงลาโซ่ไปต่ออีกทีครับด้านนี้ครับปั๊มลงไปสควอตวันเอ็กแตกครับ บอลไลนิ่งออกมา ฝั่งท่านดีเอ็มถอยครับ ตัวของ โนวันก็แตกครับเนี่ย
Do Radiant.
ยาวอะไรเฮียนักพากยาวยาวอะไรยาวเลยเอาเยวเยวเยว ฝรั่งมันพูดอย่างงี้กูทำไงวะมันไม่รู้ไงคนไทยมันต้องยูดูอาเลียนโหมันยาวจัดเลยว่ะ ไม่มีคำย่อหรอวะเพื่อน โดนมาครับซัดลงต่อครับ ด้านโดของฝั่งนี้ยังไงต่อครับ ฉะนั้นคลาวก็แตกพ่ายผมไม่รอดนะ เปิดมาครับไปต่อสะบัดขนมาอีกทีครับ อีพิกเซนเตอร์เสียบว่าว หนักจัดเลยครับสควอตวันเอ็ก เอามาเป็น stand-in ก็เหนื่อยอยู่ครับตอนนี้แบกไม่ไหวอินฟอร์เบดคอไปแตกครับเจอทางด้านฝั่งสตาติกสตอร์มครับ ดูมอัดลงไปพยายามอัด damage ให้หนักที่สุดครับแต่ขนมันสะบัด stack มาเดี๋ยวจะวูบมาทั้งกอง เฉือนมาที่คริสตัลคริสตัลเดินไม่ออกครับเจอทางด้านฝั่งเดมอนิกเพิร์กแต่สตอมของโนวันนี่เอาจริงวะสตอมโนวันนี่เอาจัดครับผมโอ้โหเอากิ้งจนแบบสุดทางครับจน mana หมดน่ะ แล้วก็รอดด้วยครับ ผิวจัดเลยครับสตอมโนวัน คริสตัลถอยครับแตกสี่ครับวันวินเข้าใจว่าเกมมันขาดครับแต่ว่ากล้าเล่นเหลือเกินนะ คือเล่นสุดนะเล่นสุดนะจริงจังไม่มีจริงโจ้ครับและอาร์เคลูนด้วยก็เลยกิ้งคุ้มจัดนะเอาทุกเม็ดจริงๆครับทางด้านส ตอม
Do Radiant want their middle tower to fall?
stack รี mana เท่าไหร่สิบเก้าครับรี mana ห้าจุดเจ็ดครับ mana regen ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ฮะ
Radiant's top tower has
เวทีอย่างใหญ่ล่าสุดเฮดโอเคระดับโลกอะ แต่ก็คือจีนแข่งกันนะ world champ ก็จริงนะจีนแข่งกัน โนวันจัดการค ลาว
Radiant's top tower.
บอลนิ่งปาดมาใส่ด้านสเวนสตอร์ครับอิเล็กทริกวอลเทคดึงไว้เรียบร้อยครับ double kill นั่นโนวันก็อดไลน์แล้ว นี่สปอร์ตเวิร์ครับจริงๆก็เฮดโอเคครับใช่ใช่ เปิดปั๊มย้ำไปครับบอลเลนิ่งออกไปก่อนนะทางด้านฝั่งโนวัน คิตตันครับจัดการสวีเดนสตอร์ครับตรงนี้ตาย ครับ
Dire are scanning for enemies.
โนวันเกือบตายครับแต่ว่ามีเอเจนต์ครับ เหมือนเขาพยายามดึงเวลาแล้วไหมเนี่ย บอลนิ่งปาดไปครับวอลเทคดึงมาปั๊มใส่ครับที่นั่นคลาวคลาวกด บี เค บี ส่วนครับ เอ้ยหุบหุบเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยบลาซอสซัดแล้วครับนายคาร์ดขอออินหน่อยฮะ อุ้ยนายคาร์ดปักระเบิดด้วยครับอย่าขยับ อย่าขยับ อย่าขยับดึงใส่เลยครับระเบิดครับวงกว้างจัดฮะนายคาร์ดอากาดิมครับ ไมฟิลไซ อย่าขยับนะเว้ย ลากมาครับซ้อนเลยครับทางด้านโนวันมีเอจิสครับเปรี้ยวซ่าได้สบายใจครับ ดูมอัดลงไปที่ด้านฝั่งบิสเซอร์แบ็กบิสเซอร์แบ็กครับก็ถอยครับ พยายามจะอัด damage ใส่บิสเซอร์แบ็กหรอแล้วกริมย้อนกลับมาสตาร์ติกสตอร์ก็จับหุบลงไว้ครับ ตามย้ำกันต่อครับโดนดูมมาไม่ไหวครับทางด้านโนวันเสียเอจิสไปครับมานาเต็มหลอดเต็มเปี่ยม ยังดีครับที่ PARIVISION มีไอตัวฝั่งเนี้ย คริสตัลตีบ้านครับ เอทิกวอลเซกหนึ่งไว้ครับปั๊มลงต่อซัดทางนั้นเลสเปกเรียบร้อยครับ
Radiant's top tower is under attack. Dire's top tower.
เสียบถอยออกมาครับทางด้านฝั่งตัวสควอตวันเอ็กโดนกลิมอีกทีหนึ่งอินฟอร์เบดปั๊มทุกอย่างใส่ บี เค บี ยังเอาไม่อยู่ฮะ จะไปสู้อย่างไรครับพี่ชายใหญ่ จิ้มเข้าไปมั่วก็ขยับลำบากครับเจอระเบิดเท็กซี่ครับ ทีเดียว mega creep เอาล้วงดูมต่อฮะ ดูม บี เค บี วิ่งวิฟิวสตอมนี่เดือดจัดปาดหมดครับระเบิดกระจุยครับของนายคาร์ครับ ขึ้นไปหาระเบิดนายคาร์แล้วบอกไม่ไหวแค้นนายคาร์เหลือเกินมันมันอยากจะฆ่าครับหิวเลือดนายคาร์ผมติ๊บให้นายคาร์ก่อนครับแล้วก็ เนี่ยขอแค่นี้พอครับมาหาติ๊บให้มังกุชิครับมังกุชิก็ออกฆ่าแล้วก็ติ๊บให้นายคาร์ครับ ขอแค่นี้พอครับความร้อนฝากไว้แค่นี้ เออบิสันแบ็กบอกขอออินเช็คชี่ครับดาไว นิกมากาแล็กซี่ไมเซ็ตเฮ้ย เฮ้ย ต้องแคปหน่อยฮะแคปทัน อเมริกา เกิดมาครับผมนะเลือดต้องล้างด้วยเลือดครับนิกมากาแล็กซี่ไมเซ็ตมันแซวท่านนะวะ วัน เอ็น เอ วัน Polish โพชิอะไรอะดาวไว วีทบ อะไรเนี่ยคุยกันมั่วซั่วแล้วภาษาอะไรเนี่ย ไอล็อก วี เอส โด ทู อะไรทุกอย่างโอ้ English Pete มินนะ
Can we show down?
นิกมากาแล็กซี่ ไมเซ็ตนะ
Can we show down?
มันหาว่าพวกท่านเลือดต้องล้างด้วยเลือดนะ อ้าวไม่จบเกมด้วยครับ ไม่ยอมแพ้ครับวันวินบอกกูดเกมแล้วโอเค จบจนได้ครับ
Thank you.
แตง ดูคลีนบอกแตง thank you
The Radiant Ancient lies in ruin.
เฮ้ยฮาวะ mindset ดีเหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะชมกันก็ได้อาจจะไม่ได้แซวกันอะไรขนาดนั้น Mindset ดีเหรอนิกมากาเล็กซี่ Mindset ใช่นิกมากาเล็กซี่ Mindset ดีอะ สามสิบต่อห้าจบเกมเกมไปฮะไม่มีพลิกอยู่แล้วครับ พลิกยังไงวะเนี่ย คือต้นเกมพังมาตั้งแต่เริ่มฮะฮีโร่มัน ฟาร์มเยอะเนาะ แซนคิงวิสันแบ็กทีเบอร์ซอใครจะสตาร์ทก่อนไม่มีใครสตาร์ทก่อนแล้ว ส่วนนั้น PARIVISION สตอมมันเริ่มก่อนได้อยู่แล้วไงมันมี ulti แบก ส่วนแซนคิง ulti ไปก็ต้องรอวน cooldown ดูมก็พร้อมเล่นตอนมี ulti นะครับแต่เกมนำนี่ Disruptor คุ้มมากนะ กลิมย้อนกลิมย้อนแล้วแล้วเท็กชี่มาเดินตามอย่างเงี้ย วางระเบิดซัดไปสบายครับส่วนอาร์เคมิสก็ free farm อะ ฟรีไม่รู้จะฟรียังไงละทางด้านฝั่งอาร์เคมิสสตอม damage แบกคนเดียวสามหมื่นคือสตอมคนเดียวนะอันเนี้ย นอกนั้นก็ support เล่นดีครับแล้วก็ดูมเนี้ยคือเจอหน้าบิสเซนแบ็กก็ดูมทิ้งไปเลยไม่ให้ทำอะไรหรือว่าไอตัวของทีเบอร์ซอก็ได้ อ่ะ จี จี ครับก็จบกันไป สองศูนย์